ถ้ามีโอกาสเล่นแบบเล่นละครกับคุณแกรนจะอยากเล่นบทบาทอะไร
เล่นเป็นแฟนพี่เขา
เล่นเป็นแฟนจีบนางเอกหน่อยแบดบอย
คุณแม่คะคุณแม่คะ
อะไรคะลูก
ทำไมอ่ะ
อะไร
ทำไมเขาต้องมาแย่งไปขอเบอร์ผู้หญิงด้วยอ่ะพี่รัก
จ๋า
ไปขอเบอร์เขาทำไม
ลูกลูกอย่ามากลูกนี้
ไปต่อกันที่ปรัชนีหมายเลขสองกันเลยกับคำจำกัดความที่ว่า acting ดีกีฬาเด่น ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัชนีหมายเลขสองครับ เอาล่ะนี่คือโฉมหน้าของปรัชนีหมายเลขสองเอ๊ะทำไมดูจันจีกับแกรนทำทำตาโตๆ
ไม่ไม่
หนูกำลังเพ่งอยู่ค่ะเพ่งอยู่
เห็นหน้าปรัชนีหมายเลขสองแล้วคิดว่าเขาคนนี้อายุเท่าไหร่
ฉันว่า
สิบเก้าวะอ่ะสิบเก้า
สิบเก้าละกัน
อ่ะสิบเก้าสิบเก้าค่ะ
สิบเก้าปีคำตอบแรกของคุณครับ มาที่สายสืบครับ
ขอใช้ close up ค่ะ
เออคุณคุณเป็นสายสืบคุณไม่ได้คนเล่นนะ
คุณจะแต่งงานแล้วนะคะ
อ๋อโอเคลืมลืมเลยอ่ะแอร์ตอบก่อนเลยแอร์คิดว่าเผลอๆยังอยู่ในวัยมัธยมด้วยซ้ำเพราะว่าเด็กสมัยนี้เนี่ยโตเร็วก็ไม่แน่ใจว่าเออน้องอาจจะอยู่โรงเรียนอินเตอร์มีการแบบบากคิ้วเล็กน้อยคือแต่แอร์คิดว่าสิบปลายๆอ่ะมันมีความเป็นไปได้มากๆแต่แอร์ขอทายเป็นสิบเจ็ดค่ะ
แอร์บอกสิบเจ็ดครับ
งั้นสิบแปด
สิบแปด
ไม่รู้ว่ะ
คิด
ยากอ่ะคือเด็กก็ได้สิบปลายๆก็ได้ยี่สิบต้นๆก็ได้
อยู่
เออจริง
ก็ยี่สิบละกัน
ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าน้องคนนี้เนี่ยคุณพ่อเขาอยู่ที่เมืองทองพ่อเขาเป็นนักกีฬาไปอยู่บ้านแถวเมืองทองใกล้ๆผมส่วนใหญ่ที่ที่เมืองทองจะมีนักกีฬาเยอะนะครับนักกีฬาทีมชาติไทยนักฟุตบอลต่างๆอะไรเงี้ย
น้องเขามองสิ
ไม่ไม่ไม่เคยเคยเคยเจอเขาแต่ตอนเด็กแล้วแต่ตอนเนี้ยเขาไปอยู่เขาไปอยู่เยาวชน
เขาชื่ออะไรแจ็คชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อน้องน้องน้องเก่งครับคุณพ่อชื่อคุณพ่อชื่อคุณการเป็นทีมชาติอายุเนี่ย ยี่สิบสามครับ
คุณจันจีคุณแกนคุณตอบครั้งแรกสิบเก้าปีจะใช้ตัวช่วยไหนกับปรัชนีหมายเลขสองไหมครับ
เออเอาคนดังค่ะคนดัง
เลือกใช้ตัวช่วยคนดังอ่ามาดูคนดังคนนี้กันครับ
หา
วินนี่สิภัทรดา เกิดก่อนปรัชนีท่านนี้หนึ่งปีสิบห้าวินาทีตัดสินใจจะยืนยันคำตอบเดิมที่สิบเก้าปีหรือจะเปลี่ยนคำตอบเชิญครับ
คือคนเมื่อกี้เนี่ยคืออายุมากกว่าน้องหนึ่งปีใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
ถ้าจะเปลี่ยน
สิบห้าวินาที
กดนะถ้าจะ
กดไหมจะกดไหมจะกดไหมหมดเวลาครับโอ้
โห
โหนี่ทันไหมเนี่ยทันนะฮะกดเปลี่ยนทันอ่ะจะเปลี่ยนจากสิบเก้าปีเป็น
สิบแปดแล้วกัน
ค่ะสิบแปดค่ะ
สิบแปด เอาละตอบมาแล้วว่าสิบแปดปีมาลุ้นกันครับปรัชนีหมายเลขสองครับคุณอายุสิบแปดปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
ทำไมอะลูก
ถ้าไม่ใช่โดนหักปีละ เจ็ดพัน บาทมาลุ้นกัน สองแสนเก้าหมื่นสามพัน บาทจะเหลือเท่าไหร่ครับ อ้าวโดนหักไป เจ็ดพัน บาทแปลว่าผิดไปปีเดียว
อ้าวแล้ว
เชิญแนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีครับเพียวณพลพงศ์สุขสมบัติครับอายุสิบเก้าปี
เพียวสิบเก้าปี
ถูกแล้วอ่ะ
ทำไมวะทำไมอ่ะ
สิบเก้าปีอ่ะทำไมเพียวทำไมเพียวขำอะไร
ไม่ทีแรกผมก็ตกใจเออถูกแล้วแน่เลยอยู่ดีก็เปลี่ยนเป็นสิบแปดผมเลย
เอออันนี้เขาขำคุณเลยนะอ่ะเดี๋ยวมาถามเพียวดีกว่า acting ดี ตอนนี้ทำอะไรอยู่
ตอนนี้ก็กำลังจะเตรียมเปิดกองซีรีส์ครับผม
เล่นซีรีส์อยู่
ใช่ครับ
แล้วกีฬาเด่นกีฬาอะไรคุณเด่นคุณเล่นกีฬาอะไรบ้าง
ผมเคยเล่นบาสตั้งแต่เด็กเลยครับมาคัดบาสเข้ากรุงเทพอยู่เทพศิรินทร์ตอนม ห้าครับ
อ่า
แล้วก็คัดติดก็เลยเล่นยาวๆมาเลยแต่ว่าผมเคยแข่งครั้งหนึ่งแล้วเอ็นข้อเท้าผมฉีกผมเลยเล่นจับไม่ได้
ก็เลยหยุดไป
ครับ
ตอนนี้ก็เลยมาเป็นนักแสดง
ใช่ครับ
อ่าอ้าวแล้วคุณเข้าสู่วงการบันเทิงได้ยังไง
ช่วงที่ตัวเองเพิ่งหายจากบาดเจ็บครับ ก็เลยว่างก็เลยไปประกวดสมาร์ทบอยลองดูแล้วก็ได้เข้ารอบพอดีครับผม
อ๋อได้เข้ารอบมา
ก็เลยว่าเออไหนๆก็เริ่มมาแล้วก็ทำต่อแล้วกัน
อ๋ออ่ะแล้วคุณเริ่มมาเป็นนักแสดงนี่คุณชอบเล่นบทบาทแบบไหน
จริงๆอยากเล่นเป็นแบดบอยครับพี่
อ๋อเป็นแบดบอยเดี๋ยวนะถ้ามีโอกาสเล่นแบบเล่นเอ่อละครกับคุณแกรนจะอยากเล่นบทบาทอะไร
เล่นเป็นแฟนพี่เขา
เล่นเป็นแฟน
เล่นเลยดีกว่า
ไปไป
เล่นเลยดีกว่า
ไหนลองลองเล่นจีบนางเอกหน่อยแบดบอย
โอ้ย
โอ้โห
เออนางเอกช่วยหญิงนิ่งๆนิดนึงเออนางเอกนิ่งนิดนึงกล้องกล้องจับไม่ทัน
นางเอกหรือปลาไหล
เยอะไปเยอะไป
สมมุติคุณเดินมาเจอนางเอกจีบนางเอกหน่อย
ใช่พี่มิวไหมครับ
ใช่ค่ะ
ผมขอ ไอ จี ได้ไหม
ไอจีคุณแม่คะแม่คุณแม่คะ
อะไรคะลูก
ทำไมอ่ะ
อะไร
ทำไมเขาต้องมาแย่ไปขอเบอร์ผู้หญิงด้วยอ่ะพี่รัก
จ๋า
ไปขอเบอร์เขาทำไม
ลูกลูกอย่ามากลูกนี้
คุณแม่คุณแม่ตบสั่งสอน
ทำไมล่ะลูกนี่แฟนนั่นใครคะ
นั่นใครคะ
เรานี่หน้าตาจิ้มริมน่ารักทีเดียวเชียว
แม่แม่แม่
เราเป็นแม่เราเป็นแม่
แม่เอ็นดู
เราเป็นแม่
แม่เอ็นดูลูก
เออเอ็นดู
ตกลง
ทำไมเธอทำอย่างเงี้ย
เออเธอทำอย่างนี้ได้ยังไงอะจ้าลูก
ยังไงคะคือมีแฟนอยู่แล้วเหรอคะ
อ๋อสรุปแม่ครับคนนี้แม่ครับ
เอาคนนี้แม่เหรอ
เธอก็เป็นแม่ฉันก็เป็นยายสิจ๊ะเจ็บเจ็บปวดจ้ะไปเรากลับจ้ะ
เออเชิญขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกทั้งสามท่านอันนี้ท่านผู้ชมดูอยู่อยากติดตามติดตามได้ที่
ติดตามได้ที่ Instagram ณพลพงศ์ครับ N A P O L P O N G ครับแล้วก็ YouTube เพียวๆครับผม
อ่าไปติดตามกันได้อ่าวันนี้ขอบคุณน้องเพียวด้วยนะครับ